รายงานข่าวด่วนครับรายงานข่าวด่วน รอบนี้สะใจคนไทยทั้งประเทศอย่างแน่นอนนะครับเพราะทัพฟ้าเนี่ยเตรียมเสิร์ฟไข่แบบไม่อั้นให้กับเขมรแล้วนะครับเพราะอะไรนะฮะเพราะว่ารอบนี้นะฮะ ฟันธงได้เลยว่า กัมพูชาเนี่ย ไม่เหลือซาก นะครับพินาศย่อยยับอย่างแน่นอน นะฮะแม้กระทั่งตอนนี้ก็ตามนะครับเพราะกัมพูชาเนี่ยกำลังเสริมปุ๋ยล็อตใหม่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง นะฮะคืออย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะมีข่าวยืนยันแล้วนะครับว่า ทัพฟ้าเนี่ยมีการเบิกไข่ยักษ์น้ำหนัก หนึ่งพัน ปอนด์ออกจากคลังเก็บ อาวุธเนี่ย เป็นจำนวนมากนะฮะ มากถึงมากที่สุด ในประวัติศาสตร์การรบ นะฮะ โอ้โหผมไม่อยากจะคิดภาพเลยนะครับ นะฮะทัพฟ้าเนี่ย ไปเบิก ไข่เบอร์ศูนย์ น้ำหนัก หนึ่งพัน ปอนด์จากคลังเก็บอาวุธเนี่ย มากเป็นพิเศษ นะฮะ นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่ารอบนี้ทัพฟ้าเอาจริง นะฮะและแบกความหวังของคนไทยทั้งประเทศ นะครับ ในการบุกทำลาย ผู้ลุกลานอย่างเขมร นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกริพเพน ไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก นะฮะ ตอนนี้ คาดว่าน่าจะกำลังบรรจุไข่แล้ว ขึ้นบินแจกไข่ยักษ์ นะฮะเพราะรอบเช้าเนี่ยก็มีมาแล้วหนึ่งเที่ยวบิน นะครับ เอาแต่มีสัญญาณที่ดีนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะจากข่าวเนี่ย บอกว่า รอบนี้เนี่ย นะฮะ อาจจะมีการบุกลึกไปถึงพนมเปญ อาจจะมีการบุกลึกไปถึงพนมเปญ นะฮะ ในการเข้าไปแจกไข่เบอร์ศูนย์ จับตาดูดีนะครับ ขนาด นักบิน เอฟ สิบหก ยังบอกว่าใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาทีถึงที่หมาย นะฮะ จบแน่ครับถ้าเป็นแบบนี้จบแน่ นะครับ เพราะหลายคนเนี่ยก็อัดอั้นมานานแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทัพฟ้า ไม่ว่าจะเป็นทัพบก ไม่ว่าจะเป็นทัพเรือ ต่างกดดันมานานแล้วกับการกระทำของเขมร รอบนี้ได้ปลดปล่อยสักทีและเป็นการรบที่ดุเดือดและหนักหน่วงมากที่สุด โดยเฉพาะบริเวณเขตรับผิดชอบของแม่ทัพภาคสอง แน่นอน หนีไม่พ้นบริเวณปราสาทตาควาย นะครับท่านผู้ชมครับ เพราะตอนนี้ บริเวณปราสาทตาควายเนี่ย กำลัง ต่อสู้กันอย่างหนักทั้งปืนเล็กปืนใหญ่ และ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แต่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของเขมรนะฮะ จากการแถลงข่าวของ โฆษกกองทัพภาคที่สองนะครับเมื่อเช้าที่ผ่านมาบอกว่าได้ฝ่ายไทยเนี่ยได้มีการทำลาย นะฮะ ทำลาย อาวุธเครื่องยิงจรวดวิถีโค้ง และวิถีตรงของเขมร ไทยเองก็มีการใช้นะฮะ ใช้จรวดหลายลำกล้องแล้วก็ ปืนใหญ่อัตราจรนะฮะในการยิงสกัดกั้นเหมือนกันนะฮะ จนสามารถทำลายประสิทธิภาพของฝ่ายกัมพูชาได้ ล่าสุดนะครับ มีข่าวดีข่าวด่วนเข้ามานะครับ จากพี่เล็กวาสนานานุ่วมนะครับ ออกมาเปิดเผยนะครับว่าในขณะนี้เวลานี้นะครับ กองทัพของเรานะครับได้ยึดปราสาทคณา เป็นที่เรียบร้อยเบ็ดเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่มีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและขับไล่เขมรเพ่นวิ่งหนีจนลาบคาบ นะฮะถือว่าเป็นข่าวดีนะครับอีกหนึ่งข่าว นะฮะในวันนี้ นะครับ อ่าถึงแม้ว่าเราจะมีการสูญเสีย ที่ปราสาทตาควาย ก็ตามแต่ก็ยังมีข่าวดีเข้ามานะฮะ แต่ ล่าสุดเนี่ยมันมี ข่าวเศร้านะฮะ และแน่นอนนะครับ ทหารผู้กล้า ของเราที่เสียไปในวันนี้ที่ปราสาทตาควายเนี่ย จะสิงสถิตอยู่ในใจคนไทยทั้งแผ่นดิน นะฮะ เพราะเราได้สูญเสีย ทหารกล้าหนึ่งนาย จาก กระสุน จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของเขมร ทำให้ทหารบาดเจ็บอีกสิบสามราย นะครับ อ่ะแต่อย่างไรก็ตามนะครับเขมรเองมันก็มีการเพิ่มเติมเสริมกำลังเข้ามาอย่างต่อเนื่องเพราะอะไร เพราะ เมื่อวานมัน คือวันนี้เป็นวันที่มันตอบโต้อย่างหนัก นะฮะมันมีอะไรมันขนมาให้หมดก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในการสู้รบวันนี้จึงทำให้เขมรเนี่ยมีการเสริมเติมปุ๋ย ปุ๋ยยี่ห้อเขมร นะฮะเข้ามาใหม่ล็อตใหม่ ใหม่ๆสดๆเลยนะครับ มีการพรมน้ำมนต์ทำพิธี นะฮะ รดน้ำดำหัวอะไรก็ว่ากันไปนะครับก่อนที่จะส่งไปแนวหน้า นะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็น ปราสาทตาควายภูมะเขือนะครับแล้วก็พระวิหาร นะฮะที่ตอนนี้พวกมัน จะตีเอาคืน ไม่ใช่เอาคืนดิพวกมันจะตีบุกเพื่อยึดของเราไป นะครับ รอบนี้ ขนาดตัวเขมรเองนะครับก็ยังออกมา อัดคลิปนะครับบอกว่า รอบนี้ ไทย เล่นหนักกว่ารอบที่แล้ว นะฮะ รอบที่แล้วมันบอกว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ปืนใหญ่ แต่รอบนี้เราใช้ปืนใหญ่ นะครับแล้วก็ยิงจรวด นะฮะหลายลำกล้องเหมือนกัน นะครับ ในการทำลายข้าศึกแล้วก็ปืนใหญ่อัตราจรของเราก็มี นะฮะ เออ เอามาในส่วนของโซนภาคหนึ่งกันหน่อย นะครับ ของนย นยหรือว่านาวิกโยธินนะครับท่านผู้ชมครับ ในฝ่ายของนาวิกโยธินเนี่ยนะฮะโอ้โหวันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มนะครับ นะฮะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนยหรือว่านานาวิกของเราเนี่ยนะครับได้มีการยิงปืนใหญ่ถล่มอาคารคาสิโน และฐานสแกมเมอร์ ในพื้นที่คอดา นะครับที่พวกมันเนี่ยมีการก่อสร้างลุกล้ำเข้ามาในแผ่นดินไทย นะฮะ คือ นาวิกโยธินของเรานะครับ ยิงปืนใหญ่ถล่มเข้าไปแล้วในวันนี้ นะฮะเพื่อทำลายให้สิ้นซาก เพราะอย่าลืมนะครับว่า ในบ่อนคาสิโนเนี่ย นะฮะมันเป็นทั้งฐานสแกมเมอร์แล้วก็เป็นทั้งฐานบังคับ ฐานบังคับ โดรน นะครับ เพราะวันนี้มันใช้โดรนเป็นจำนวนมาก ในการโจมตีไทย ซึ่งเป็นโดรน กามิกาเซ่ นะครับ พลีชีพเลย นะฮะ แล้วก็โดรนสอดแนม นะครับ อ่าแต่ทหารของเราก็เก่งนะฮะมีการสกัดกั้นเอาไว้ได้ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมผมจะแจ้งให้ท่านทราบอีกครั้งนะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ